วันนี้วรดาก็ปิดร้านเร็วนะคะ มากินข้าวกับน้องอองฟองนะคะ ตอนนี้มากินข้าวกับน้องอองฟองเนาะฝนตกมากเลยนะคะ วันนี้เรียนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของเรานะคะ วันนี้ไม่ได้ลงคลิปนะคะฝนตกแต่เมื่อคืนตกมากนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะมากินข้าวกันนะคะ รอก่อนค่ะ ตอนนี้ยังเป็นอาหารว่างอยู่นะคะนะคะ ของหวานมาก่อนนะคะ เป็นลูกตาลลอยแก้วนะคะ ลูกตาลลอยแก้วเนาะ อย่างอื่นยังไม่มานะคะ แต่กินของหวานก่อนอาหารนะคะ น้ำไม่เย็น น้องอองฟองดื่มน้ำเย็นนะคะ โอเคนะคะ รอค่ะรอ เสร็จไปแล้วหนึ่งลายค่ะ ของหวานกินก่อนอาหาร อันนี้มาแล้วนะคะ หนึ่งอย่างนะคะ เป็นพันอ้อยนะคะ พันอ้อย หมูพันอ้อยนะคะ นี่อร่อยนะคะ ดูหน้าคนนั่งรอกินเพิ่งมาหนึ่งอย่างนะคะ น้องอองฟองบอกกุ้งพันอ้อย เราพูดผิด <laughs> กินประจำแต่พูดผิด กุ้งพันอ้อยนะคะ หน้าตาน่ากินนะคะ หน้าตาน่ากินค่ะ อันนี้อยู่ที่ ร้าน เอ่อปั๊มน้ำมันนะคะ ร้านเฝอนะคะ เฝอนะคะ ห้องแอร์เย็นหนาวนะคะ ตอนนี้หนาวแล้ว มานะคะ มากินอันนี้เขาเรียกว่าพันอ้อยนะคะ กุ้งพันอ้อย อย่างอื่นยังไม่มากินไปก่อนนะคะ หน้าตาน่าอร่อยมากนะคะ นี่นะคะ อันนี้น้ำจิ้มมันนะคะ หน้าตาน่ากินมากเลยนะคะ มีผักสดๆเลยนะคะ นี่มีผักสดๆ อ่า โอเค กินไปก่อนค่ะ กินไปก่อนแล้วรออีกอย่างอื่นมา พอแล้วนะคะ อร่อยค่ะ จานใหญ่ๆเบ้อเร่อเลยนะคะ อันนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรนะ ตำมั่วเนาะ ตำมั่วเนาะ น้องพงเนาะ เราอยู่ร้านตำมั่วสองย่าหลานนะคะ จานใหญ่เลย โอเค ตำมั่วนะคะ อร่อยนะคะ โอเค กินด้วยกันนะคะ นี่คือรายการกินนะคะ กินเกลี้ยงเลยนะคะ น้องออง อองฟองนะคะ นี่ค่ะ กินเกลี้ยงเลยค่ะ กินจนแก้มยุ้ยเลยนะคะ นี่นี่นี่เหลือเท่านี้ เดี๋ยวเราจะออกไปโรบินสันต่อนะคะ ออกไปโรบินสันต่อกินให้หมดเลยนะคะ จานบักใหญ่สองร้อยห้าสิบ บาทเลย สองย่าหลานกินหมดเกือบห้าร้อยเลยนะเนี่ย กินอิ่มแล้วก็ขึ้นรถ
ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าร้อยเก้าสิบห้า บาท
ก็มาถึงโรบินสันนะคะเราจอดด้านหลังเนาะ ที่จอดรถวันนี้มีเยอะแยะเลย รถไม่เยอะเพราะว่าฝนตกแต่เช้าเลยโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ อะไรก็อยากได้นี่ เดินหาส่องหา ดูว่าอยากได้อะไร ฟองเอ้ย จับหน้าจับหลังแล้วก็บอกย่าซื้อให้หน่อย ค่ะ ย่าซื้อให้หน่อย สินค้ามีหลายสไตล์นะคะ เออเดี๋ยวค่อยซื้อเดี๋ยวเดินไปข้างหน้าก่อน ดูอันชอบก่อนค่อยซื้อ อันนี้เป็นด้านของซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เพชรทอง ไปเสียเงินให้มัน นางอยากได้อะไรนางก็เดินไปดู ไหน อยากได้อีกแล้วใช่ไหม ราคาเท่าไหร่ พันเก้าร้อยเก้าสิบโอ้โห เดี๋ยวลดเซลล์ก่อนเดี๋ยวค่อยมาดู อืม เห็นอะไรก็มองเห็นอะไรก็ เซลล์สองร้อย เซลล์สามร้อย เซลล์เท่าไหร่ในใส่เล่นสงกรานต์ น่ารัก เซลล์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีมีฝรั่งด้วยนะคะฝรั่งเดินมานะคะ หอมขนม เดินมาแถวนี้ก็หอมขนมอยากกินขนม นาฬิกา ตาเหลียกเล็กเล็กเล็ก นี่ เอาจับให้หน่อยมาดูรองเท้าตรงนี้มาหรือยัง อ่ะอ่ะ จับ เจ็ดตัวนี้ ราคาหน้าป้ายเท่าไหร่ตัวนี้ ไม่เห็นราคา ตามองไม่ออก เดี๋ยวนะต้องหาแว่นตา เพราะวันนั้นนะย่ามาดูมันไม่มีเบอร์ มายี่ห้อนี้
วิเสื้อขอบข้างหลังย่า
ฮะ เดี๋ยวดูก่อน สองพันห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้ เบอร์อะไร
จิบจิบสไตล์ยายจอย เสื้อตัวนี้ก็สวยทุกคน โอเคสมทบทุนไหมคะ ซื้อเสื้อให้น้องอองฟองนะคะ
นี่เบอร์เจ็ดมาแล้วเบอร์
ราคาห้าร้อยเก้าสิบบาท
วันนั้นย่าก็อยากได้เบอร์เจ็ด
โอ้ my god สวยมาก
เจ็ดหรือเบอร์แปดวันนั้น ไปดูก่อน
เสื้อกีฬา อันนี้เป็นเสื้อที่แบบเอาไว้ใส่วิ่งใส่อะไรนี่นะใส่วิ่ง สวยมาก เนี่ย เนี่ยเสื้อแบบเนี้ยสวยมากเราชอบมากเลยเวลาเนื้อเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน ย่าตัวนี้เนื้อดีมาก ปิดได้ยัง
นี่เบอร์แปด ดูย่าใส่ได้ไหม ไม่รู้แปดหรือเจ็ดย่าใส่ โอ้ใหญ่ไป
<coughs>
ย่าต้องใส่เบอร์เจ็ด สองพันห้าร้อยเก้าสิบบาท สองพันห้าร้อยเก้าสิบบาทไม่รู้ลดกี่เปอร์เซ็นต์เนาะ มาเที่ยวก่อนลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นี่คือคนบอกว่ามาแค่จ่ายเงินไม่ได้มาซื้อของ
นี่
ย่าสวยมาก แต่ย่าก็ไม่ซื้อให้เหมือนเดิมนะคะทุกคน
เก้า ไปแล้วค่ะ ขึ้นก่อนย่าละ เดินก่อนแล้ว เราขึ้นมาชั้นสองนะคะ ตอนนี้นะคะ เราขึ้นลิฟต์ขึ้นมาชั้นสองนะคะ นี่ อันนี้เราก็มาทางซุ้มอาหารนะคะ ทางซุ้มอาหาร โอ้วันนี้มันเป็นวันอะไรนะ วันพุธเนาะโอ้คุณครูพานักเรียนมาเยอะเลยนะคะ แถวนี้ก็จะเป็นพวก ธนาคารต่างๆนะคะ มากมายนะคะ อยู่บนชั้นสองนะคะ นี่ค่ะ อันนั้นชั้นล่างเราส่องลงไปเราก็จะเห็นชั้นล่างขายของเสื้อผ้าหลายอย่างค่ะ อันนี้คือชั้นล่างเราอยู่ด้านบนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ด้านบนของห้างนะคะ โรบินสันจังหวัดสกลนครนะคะ ตัวนี้คือโรบินสันจังหวัดสกลนคร อันนี้ช็อปทรูมูฟนะคะ ค่ะซัมซุงนะคะธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ นี้ก็ออกมาแล้วนะคะ จากโรบินสันไปรถนะคะน้องฟาง เดินดุยๆข้ามถนนเลยเนาะ เดินดุยๆข้ามถนนเลยเนาะเดี๋ยวเราก็ไปหารถเรากลับบ้านกันนะคะโรบินสัน วันนี้บ๊ายบาย